สวัสดีค่ะเอฟซี FC ทุกท่านวันนี้ก็มาเก็บมะขุดตามเคยลูกหลานมาถึงป่ามะขุดแล้วนะคะอันนี้สิเป็นส่วนที่สองนะคะทุกคนต้นมะขุดก็ใหญ่มากมะขุดต้นโบราณน,นะคะทั้งใหญ่ทั้งสูงนี่แหละได้ขึ้นบันไดลูกหลานเอาบันไดกายขึ้นจ,จัดการเก็บเลย เนี่ยใชมันไดกายขึ้นตัวน,นี้ขัตนต้นอี้็เอาันไดต่านี่ขึ้นนะกออซุนตัวน,นี้นกับบันไดสูงเนี่ยโตขึ้นไปแต่วมน,น่ี้ก็บพ้นตกลูกหลานต้นยังเสะอยู่นะคะต้นมันยังเปียกฝนตกเนี่ยต้นเปียกแล้วก็ต้องขึ้นแล้วก็ต้องระวังเครื่องผลัดลูกหลานผมต้นใหญ่มากเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง้ามขุดด้ลูกหลานสิป้อมลยุยแต่เห็ดโลให้มันเด็ดออกสักหน่อยเนาะเพราะว่าต้นมะขุดมันยังเปียกอยู่ทำการเก็บลุยกันเลยทุกคนลุยกันเลยค่ะก็บทีทุกคนนะคะหลาน ห่างกับมาเก็บเมื่อวานอันนี้เป็นวันที่สอสวนใหม่นะคะสูพอสวนเก่ามันมดไปแล้วเนาะมันเล็มไปแล้วอันนี้ก็สิเริ่มเล่มคือกันดูหลานเมื่อวานก็นได้หน่อยนึงนี่ครับเบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งครับมาโคตเบอร์หนึ่งส่งไปจีนครับวันนี้ไปส่งจีนบลูกใช่ นี่จะเป็นเบอร์สองครับผมเบอร์สองเบอร์สามนะครับจะเข้าอย่างนี้ครับอย่างนี้จะถูกลงหน่ครับอย่างนี้จะอยู่ประมาณยี่สสามสิบไม่เกินสามห้าครับแต่ถ้าเบอร์หนึ่งนี่จะอยู่ห้าสิบครับตอนนี้ครับถ้าดําอย่างนี้ก็อยู่โลสิบสามบาทถ้าเราไปขายข้างนอกก็อยู่ประมาณยี่สิบยี่บห้าสามสิบสามห้าได้หมดเลยครับอันไปส่งเมื่อวานโลกี่บาทลูกเมื่อวานนี่โลห้าสิบบาทครับ โล50บาทมา5วันติดแล้วครับผมอย่างนี้ก็เอาไปขายได้ครับอย่างนี้ก็จะเป็นดำครับผมแล้วก็อย่างอย่างนี้เขาก็จะคัดเป็นเบอร์3ให้เราครับป้า<ม>ก็คือว่าเป็นประมาณหัวดอกครับผม,มเพราะว่าลูกมันเล็กลงครับผมเนี่ยครับอย่างนี้ก็คือว่านี่ครับอย่างนี้ก็จะอยู่เบอร์2เบอร์3เหมือนกันแล้วครับ<ม>เพราะว่ามัน เหมือนว่าเขาบอกว่ามันจะกลับไปเป็นหัวดอกครับผมไปแล้วคัดสามไซเลยคัดอันทรงจีนเลยใช่ครับมีทั้งหมดสามไซครับผมอันนี้มาขุดไปท่งส่งทรงลุงไหมลูกส่งลงเลยครับผมอันนี้ก็สวยเลยครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับผมสายเลือดขึ้นบางขึ้นหนาอย่างนี้อยู่ครับผมเขาจะให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันนี้ก็ไปเบอร์ สองครับผมเพราะว่ามีเขาจะมีตําหนิที่ว่าเขาโดนกระลอกแะไว้ครับผมเนี่ยเขาโดนกระลอกแะไว้เขาจะตีเป็นเบอร์สองเบอร์สามครับอันนี้เป็นกระลอกแขยใช่นี่แหละเก็บมาหากเพิ่งได้ทีนี้แหละทุกคนเลิมมาขุดเงินกวกนั้นได้น้อยกว่าเมื่อวานกับสีได้นั้นหน่อยหนึ่งเนาะใช่ของป้าสามของผมสองเป็นห้าของน้าคนนั้นอีกหนึ่งหนึ่งตะกร้าครึ่งเป็นทั้งหมดหกตะกร้าครึ่งครับผม เมื่อวานนี้ได้เยอะเมื่อวานได้เยอะ,ะแต่วันนี้ได้น้อยค่ะทุกคนคผลตกด้วยแล้วก็ถ้าเราเก็บทุกวันมันก็จะไม่ค่อยมีมันต้องเว้เวนวันนะตเล็กเนาะใช่ครับเก็บวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งเนี่ยครับจะจะ,จะเยอะครับผมนี่ครับอย่างนี้เขาก็จะใส่เบอร์หนึ่งให้เราครับผมเพ<ม>ราะว่าอย่างนี้มันมลูกมันจะยังสวยอยู่ครับลูกสวยอันนี้มันสีเลือดเนาะใช่ครับผมอย่างนี้ก็ เขาจะคัดไปเบอร์สองเบอร์สามให้เราเพราะว่าเขามีขีกาครับผมมันเป็นตั้งแต่เล็กๆแล้วครับอย่างเงี้ยครับมันขีกาคือเหมือนขี่ไก่ตัวเล็กมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นตั้งแต่ประมาณเล็กๆครับผมฟางลูกอันลานทรายคุยทุกคนไปขายมุขเบอร์หนึ่งครับนี่ก็เบอร์สองสองไม่ก็บสามเนี่ยครับผมถ้าบางลุงถ้าเขาคัดช่วยเขาก็จะให้เราสองครับ แต่ถ้าบางลงถ้าเขาไม่ช่วยเราเลยเขาก็คัดไปสามครับเพราะว่าสามมันจะถูกกว่าสองก็ลงในราคาดีมันก็นเตกต่างกันไปเนาะลุกเนาะใช่ครับมันมีโอ้พวกนี้มีหลาย<ม>ราคาครับ<ม>ถ้าเราดําอย่างเงี้ยเราเห็นลงเขาซื้อสิบบาทเราไปขายเองยี<ม>่สิบยี่ห้าได้หมดสามสิบสามห้าได้หมดเลยครับ<ม>นี่ครับเบอร์หนึ่งอันนี้ก็เบอร์สองครับผมตอนนี้ค่าแสดงเอามังคุดนี่ก็ยังราคายังไม่ตกเท่าไหร่เนาะลุกเนาะราคา เขาบอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะขึ้นอีกครับจะขึ้นถึงไม่ถึงร้อยนะครับแต่จะอยู่ไม่เกินประมาณเก้าสบาทครับผมเขาให้เต็มที่เลยเขาบอกถ้ามังคุดแบบว่าบางลงมากกว่านี้เขาบอกมีแนวโน้มขึ้นเรื่อยๆเลยครับขึ้นรอบละสิบรอบละยี่สิบครับผมแต่จะขึ้นอยู่ประมาณสองรอบหรือสามรอบนี่แหละครับผมนี่ครับอันนี้เขาก็จะเป็นเบอร์สามลูกนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเกี้ยงเลยครับอย่างเงี้ยครับถ้าผมเอาไปแบบ คนคัดกับเขาเขาจะบอกกับผมว่าเขาชอบอย่างนี้ับโอ้ชอบสีนี้เลยใช่ครับเพราะว่ามันอย่างนี้ลูกใหญ่อย่างนี้มันจะลูกใหญ่แล้วค,คัดง่าย,ยครับแล้วก็นี่ก็จะไปอยู่เบอร์สองเบอร์สามครับอย่างนี้เขาก็จะเอาอยู่ครับแต่ว่าอย่างนี้เขาบอกว่าที่มันจะเสียอย่างหนึ่งเพราะว่าแก็ออกมาปั๊บเนื้อในจะเป็นเนื้อแก้วเป็นจะเป็นเนื้อใสๆเลยครับจะเป็นเนื้อใสๆกรอบๆเลยครับผม ยากรเพิ่งรู้เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ไอ้น,นี่ครับผมเนี่ยครับอย่างนี้อันนี้มันใส<ซ>สองสีครับผมสองสีมีสีดำข้างบนรอบข้างบนรอบใต้หมวกจะเป็นสีดำเกี้ยงเลยครับข้างล่างก็จะเป็นประมาณว่าสีแดงขาวเนี่ยครับผมเขาอ,อย่างนี้เขาถือว่าเป็นสองสีแล้วก็คือแกะออกมาับบเนื้อเขาจะใสหมดทุกลูกเลยครับนี่แล้วคนทุกคนดูมังคุด จริงครับผ<ช>ยายวสวยครับเบอร์สองสวยเลยครับผมพอเคยสุ้งลุงใช่ครับว่าจะเอาไส้ไหนสีไหนใช่ครับผมเนี่ยครับถ้าเป็นอย่างนี้ที่เขาชอบกันอย่างเพราะว่าห,หนึ่งเลยเขาเอาไปเข,ขาเอาไปคัดที่ลงใหญ่กรอบหนึ่งปั๊บพอลงใหญ่ถ้าเจ้าของก็เห็นอย่างนี้ปั๊บเขาจะชอบเพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วเป็นเบอร์หนึ่งที่สวยครับอันนี้เนื้อจะเต็มครับผมแล้วอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าบ่มใช่ไหมครับ ไม่เกินห้าวันครับจะสุกเกี้ยงเลยครับแต่ถ้ามันเป็นไปประมาณครึ่งลูกอย่างนี้แล้วครับอย่างนี้จะบ่มแค่สองวันสามวันก็สุกแล้วครับผมเขาจะบ่มไว้ครับเพราะว่าเขาจะส่งไปจีครับอันนี้เนี่ยครับอันลูกนี้เป็นแผลด้วยครับนี่ครับผมเป็นสองสีเลยครับ สีแดงครับแล้วก็เป็นออกสีน้ำตาลครับเพราะว่าเขาไม่ได้สุกนะอันนี้เขาเป็นแผลครับผมเขาเป็นแผลเนื้อเขาจะหยับหยาบเลยครับผมจับดูจะรู้เลยครับผมจะเป็นเหมือนกระดาษทรายเลยครับครับสวัสดีครับผมชื่อนายสุวิจักร์เอื้อเฟื้อนะครับอยู่อําเภอแกงจังหวัดระยองนะครับตาบลนุ่งไวกินนะครับอยู่บ้านเลขที่ตองสองพับสามห้านะครับอยู่ ู่บ้านสินทรัพย์ครับผมตอนนี้ทํางานเก็บมังคุดอยู่ครับผมถ้ามีเวลาบางทีก็จะไปตัดทุเรียนด้วยครับเพราะว่าบางทีก็รับจ้างเขตัดทุเรียนวันหนึ่งก็ประมาณสองพันสามพันะครับถ้าตัดทุเรียนครับตัดทุเรียนจะเงินดีครับตัดทุเรียนรับทุเรียนอะไรพวกนี้ครับได้หมดเลยครับผมบแนะนําชื่อใหม่เลยนะ ถ้าลุงผู้ใหญ่คนไหนมีงานอะไรติดต่อผมได้ทางเฟสเลยครับเฟสผม,มชื่อว่าเบียรครับผมเบียแล้วก็รอเรือกระลันรอบหนึ่งครับผมเบียก็มีล้อเรือกระลันแต่ว่าเป็นล้อเรือกระลันสองตัวครับผมจะเป็นรูปผมนั่งอยู่ที่โต๊ะทีนครับผมกินข้าวครับผมนั่นแหละค่ะทุกคนทุกคู่ทุกคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีเอฟซีทีนารักทุกท่าน มีงานมีการกต็ติดต่อน้องไดเดอ้อหาลูกหาหลานด้วยพอรับจ้างทั่วไปมีใครจ้างเอาได้ทุกอย่างนะลูกเนะาะครับผมตัดหญ้าตัดหญ้าตัดไม้ตรพวกนี้ได้หมดเลยครับผมเก็บมังคุดตัดเพียอะไรพวกนี้ก็ได้เก็บงอกก็ได้ครับผมรังกองก็ได้ครับผมทำไปลูกทำไปสิ่ง <c oughs> เราขยันทำแล้ว <c oughs> มีความสุขขยันมั่นเพียร <c oughs> สู้ๆูต่อไปเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ภาคเอฟซีลูกๆระลานทุกคู่ทุกคนด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยจ้าทุกคนน้องน่ารักมากทุกคนมาเก็บมังคุดกับยาสองวันแล้ววันนี้ก็ได้น้อยเนาะวันนี้ได้ได้ได้น้อยผมจะได้ประมาณตะก้าเมื่อวานนี้สองตะก้าวันนี้บางมากเัน้มังคุดมันบางเนาะใช่ครับวันนี้ไล่กันหมดส่วนแล้วครับผมจะเจอกันใหม่จ้าจะลุยมังคุดหรือว่าไปขายมังคุดต่อเนาะขอบคุณมากๆจ้า